ความหมายของธงชาติจีนคืออะไร ดูให้จบนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับผม สำหรับความหมายของธงชาติจีนนะครับเราสามารถแบ่งออกเป็นได้ดังนี้เลยนะครับเริ่มกันที่สีแดงบนธงชาติจีนเนี่ยคือหมายถึงสัญลักษณ์ของการปฏิวัติในประเทศจีนในการเมืองของจีนนั่นเองนะครับและดาวดวงใหญ่ที่อยู่บนธงชาติจีนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นเอง ต่อไปสำหรับในดาวสี่ดวงเล็กที่เหลือนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของชนชั้นในสังคมจีนที่รวมเข้ามาเป็นชาติเดียวกันนั่นเองนะฮะสำหรับในดาวดวงแรกนะฮะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของพวกชนชั้นนักปราชญ์หรือว่าผู้ที่มีความรู้ที่เรียกว่าชื่อนั่นเองนะครับ และในดาวดวงเล็กดวงที่สองนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นเกษตรกรที่เรียกว่าหนงนั่นเองนะครับที่ทำไร่ทำนาต่างๆ เหล่านี้ และ สาม คือชนชั้นกรรมกรที่สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ขึ้นมา เยอะแยะมากมาย